เคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่าของที่เราทิ้งๆขว้างๆกันทุกวันเนี่ย อย่างเปลือกมะนาว มันอาจจะเป็นของดี เป็นขุมทรัพย์ที่อยู่ใกล้ตัวเราแบบสุดๆเลยก็ได้นะ วันนี้เราจะมาไขความลับนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ คือปกติเวลาเราคั้นน้ำมะนาวเสร็จที่เหลือคืออะไรครับ ก็โยนทิ้งถังขยะใช่เลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อผมเถอะครับว่าเอ่อพอได้ฟังเรื่องราวนี้จนจบนะ มุมมองที่เรามีต่อเปลือกมะนาวเนี่ยจะเปลี่ยนไปเลยพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยล่ะครับ ใช่เลยครับ ไอ้สิ่งที่เราเห็นว่าเป็นแค่ขยะเนี่ยนะ จริง ๆ แล้วมันคือขุมทรัพย์แห่งสุขภาพของจริงเลยที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เคยรู้มาก่อน เอาล่ะ มาดูกันแบบเจาะลึกไปเลยดีกว่าว่าทำไมทำไมเปลือกมะนาวถึงได้มีค่าขนาดนี้ โอเค เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับ ขุมทรัพย์ที่ถูกมองข้าม เราจะมาดูกันในเชิงวิทยาศาสตร์กันเลยว่าไอ้เจ้าเปลือกเล็ก ๆ เนี่ย มันซ่อนพลังอะไรไว้ข้างในบ้าง คือในเปลือกมะนาวที่เราเห็นกันเนี่ยนะ โห มันอัดแน่นไปด้วยสารอาหารดีๆ ทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี อันนี้เรารู้กันดีอยู่แล้วเนอะแล้วก็มีไฟเบอร์ที่ช่วยเรื่องขับถ่าย มีฟลาโวนอยด์ตัวนี้แหละครับ สุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระเลย แล้วก็น้ำมันหอมระเหยที่มีประโยชน์แบบสารพัดนึกจริง ๆ และนี่คือข้อมูลที่แบบว่าพีคที่สุดเลยครับ คือมีงานวิจัยจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เลยนะ เขาพบว่าเปลือกมะนาวเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าน้ำมะนาวที่เรากินกันถึง ห้า เท่า โอ้โห ห้า เท่าเลยนะครับ ลองดูที่กราฟนี่สิครับ เห็นไหมว่ามันต่างกันคนละเรื่องเลย แล้วนี่คือของที่เราโยนทิ้งกันทุกวัน คิดดูสิครับ พอรู้แล้วว่าสารอาหารมันแน่นขนาดนี้เนี่ย เรามาดูกันต่อเลยดีกว่าครับว่าแล้วไอ้การเสริมสร้างร่างกายของเปลือกมะนาวเนี่ย มันจะช่วยอะไรเราได้บ้าง ไปดูกันเลย อย่างแรกเลยนะ ไอ้เจ้าสารฟลาโวนอยด์ที่พูดถึงเมื่อกี้ มันช่วยลดระดับไขมันเลว หรือที่เขาเรียกกันว่า แอล ดี แอล นั่นแหละครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะ ยังช่วยทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นอีกด้วย ส่วนไฟเบอร์ที่บอกว่ามีเยอะมากเนี่ย มันทำหน้าที่เหมือนเป็นเอ่อแม่บ้านคอยทำความสะอาดลำไส้ให้เราเลยครับ คือช่วยกระตุ้นการขับถ่าย แล้วก็กวาดเอาสารพิษที่มันตกค้างอยู่ในร่างกายเราเนี่ยออกไปแบบธรรมชาติเลย แล้วก็แน่นอนครับวิตามินซีที่เข้มข้นขนาดนั้น มันก็เปรียบเสมือนเกราะป้องกันชั้นเยี่ยมเลย ช่วยให้ร่างกายเราสู้กับเชื้อโรคต่างๆ ได้ดีขึ้น ยิ่งช่วงไหนที่แบบอากาศเปลี่ยนบ่อยๆ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะ โอ้โห อันนี้สำคัญมากๆเลยครับ อันนี้อาจจะไม่น่าเชื่อนะครับ แต่แค่เราเคี้ยวเปลือกมะนาวชิ้นเล็ก ๆ หรือว่าเอาไปแช่น้ำอุ่น แล้วใช้บ้วนปากเนี่ยนะ มันสามารถช่วยลดแบคทีเรีย แล้วก็จัดการกับปัญหากลิ่นปากได้แบบอยู่หมัดเลย มาถึงเรื่องผิวพรรณกันบ้าง น้ำมันหอมระเหยจากเปลือกมะนาวเนี่ยก็มีคุณสมบัติพิเศษ คือช่วยลดความมันส่วนเกินบนใบหน้าได้ด้วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมันสมบูรณ์ขึ้นแล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้นมาได้เลยครับ ยังยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ นอกจากเรื่องสุขภาพแล้วเนี่ย พลังของเปลือกมะนาวยังมีอีกเพียบเลย มาดูกันต่อเลยครับกับเคล็ดลับการใช้เปลือกมะนาวในฐานะตัวช่วยในบ้านกันบ้าง ง่ายมากๆเลยครับ แค่เอาเปลือกมะนาวไปตากให้แห้งนะ แล้วก็เอาไปวางไว้ในตู้เย็น หรือตามมุมต่างๆ ในครัวก็ได้ กลิ่นหอมสดชื่นที่เป็นธรรมชาติของมันเนี่ย จะช่วยดูดซับกลิ่นอับ แล้วก็กลิ่นอาหารที่เราไม่ค่อยชอบเนี่ย ได้ดีมากๆเลย เรื่องทำความสะอาดนี้ก็เด็ดครับ ลืมน้ำยาเคมีแรงๆไปได้เลย แค่เราเอาเปลือกมะนาวมาบดๆนะครับ แล้วก็ไปผสมกับน้ำส้มสายชู แค่นี้แหละเราก็จะได้น้ำยาขจัดคราบไขมันจากธรรมชาติ ที่แบบโคตรทรงพลัง แถมยังปลอดภัยไม่มีสารพิษตกค้างด้วย แล้วรู้ไหมครับว่ากลิ่นจากน้ำมันหอมระเหยในเปลือกมะนาวเนี่ย มันเป็นกลิ่นที่พวกแมลง อย่างมด ยุง หรือว่าแมลงวันเกลียดมาก ไม่ชอบแบบสุดๆเลย เราเลยใช้มันเป็นเหมือนเกราะป้องกันแมลงกวนใจตามธรรมชาติได้เลยครับ อีกทริคง่ายๆเลยนะ ลองเอาเปลือกมะนาวแห้งเนี่ยใส่ในถุงผ้าเล็กๆน่ารักน่ารักแล้วก็เอาไปแขวนไว้ในตู้เสื้อผ้า มันจะช่วยลดกลิ่นอับ แล้วก็ทำให้เสื้อผ้าของเรามีกลิ่นหอมสดชื่น แบบที่ไม่ต้องพึ่งสารเคมีเลยแม้แต่นิดเดียวครับ โอเค พอรู้ประโยชน์เยอะแยะขนาดนี้แล้ว หัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วเราจะปลดล็อกขุมทรัพย์นี้ มาใช้ยังไงให้มันปลอดภัยที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการเอามากินนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็ดีต่อสุขภาพมากๆเลยก็คือการทำชาเปลือกมะนาวครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย แค่ฝานเปลือกมันบางๆ แล้วก็เอาไปแช่ในน้ำร้อน แค่นี้ก็ได้ชากลิ่นหอมสดชื่น ที่ช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากๆ ยิ่งถ้าดื่มก่อนกินข้าวนะ จะช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารให้ทำงานดีขึ้นไปอีกครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วนะ นั่นคือข้อควรระวังครับสำหรับสิ่งที่ควรทำเลยก็คือ ต้องล้างเปลือกให้สะอาดจริง ๆ นะครับ อาจจะใช้เบกกิ้งโซดาช่วยขัดก็ได้ และถ้าเป็นไปได้เลือกใช้มะนาวที่ปลอดสารพิษจะดีที่สุด ส่วนสิ่งที่ไม่ควรทำเด็ดขาดเลยก็คือ อย่ากินในปริมาณที่มากเกินไป หรือกินต่อเนื่องนานๆนะครับ และที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะหรือเป็นกรดไหลย้อน ควรจะหลีกเลี่ยงไปเลยนะครับ อันนี้ต้องระวังจริง ๆ แล้วก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาคุยกันถึงมุมมองใหม่ที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ มันคือการเปลี่ยนขยะในสายตาของเรา ให้กลายเป็นทองคำครับ คำพูดนี้ผมว่ามันสรุปทุกอย่างได้ดีมากๆเลยนะ มันทำให้เราต้องกลับมาคิดเลยว่า เอ๊ะหรือว่าบางทีของขวัญที่ดีที่สุดจากธรรมชาติ มันอาจจะซ่อนอยู่ในของที่เรามองข้าม ที่เราโยนทิ้งมันมาตลอดก็ได้ ใครจะไปรู้ และสุดท้ายผมก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับว่า หลังจากที่ได้รู้ความลับทั้งหมดนี้แล้ว วันนี้จะลองเก็บเปลือกมะนาวไว้ ลองใช้ประโยชน์จากมันดูไหมครับ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆในครัวของเราวันนี้ มันอาจจะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ทั้งเพื่อสุขภาพของเรา และเพื่อบ้านของเราก็ได้นะครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ